นี่นะครับผมชาวบ้านเขาจะเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาวางไว้หน้าบ้านนะครับอ่านะครับน้ำก็ท่วมขังแบบนี้ เราผ่านนะครับนะอ่าขอความร่วมมือขอความกรุณานะครับ เห็นใจนะครับนะดูสิครับอ่าประชาชนนะครับที่อาศัยนะครับอ่าอยู่ข้างสองทางนะครับด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามาก็อยู่โหวิ่งกันซะจนแบบน้ำนี่นะครับไหลเข้าบ้านนะคะเออนี่ครับผมนะเห็นอกเห็นใจชาวบ้านนะ ที่อยู่ระหว่างทางกันด้วยนะทุกคนนะ บางคนก็นะนี่ครับมอไซค์สัญจรก็ อ่าถือว่าเขาก็ลำบากแล้วเนาะเออเราก็ค่อยๆไปเราก็อย่าไปรีบนะ เพราะว่า อย่างน้อยอ่ะเราเองอ่ะนะครับ ผมคิดว่า เราไม่ได้ว่าอ่ารีบเราก็รีบแหละนะฮะแต่ว่านะมันเป็นอย่างนี้น้ำท่วมอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าประชาชนที่เขาใช้อ่าถนนหนทางกับเรา หรือว่าเพื่อนร่วมทางหรือว่าประชาชนที่เขาอยู่สองข้างทางเราเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างลำบากเนาะเพราะว่าระยะทางมันก็ เอ่อพอสมควรนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับนะนี่ครับประเทศชาติบ้านเมืองเราถึงจะน่าอยู่เนาะนะเอาใจเข้ามาใส่ใจเรานะครับนะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับอ่านี่นะครับถึงจะเป็นอ่าประชาชนของประเทศไทยที่น่ารักนะครับ ถือว่าเราทำนะครับเราไม่ต้องเอาชนะใครเราเอาชนะใจตัวเองนะครับในการทำดีไม่ต้องให้ใครมองเห็นนะเรารู้แค่ว่าเราทำดีก็โอเคแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ